ครับสวัสดีครับวันนี้มะเมย์มะเหมียวครอบครัว ม.ม้านะครับวันนี้จะมารีวิวเครื่องพ่นนะครับเครื่องพ่นน้ำนะครับหรือว่า พ่นอาหารทางใบให้ข้าวนะครับ วันนี้ก็ได้เครื่องมาใหม่ฮะ พอดีวันนี้ผมก็จะได้มารีวิวอีกเช่นเคยนะครับ เผื่อท่านใดที่อาจจะยังใช้ไม่เป็นหรือว่ากำลังหาใช้อยู่จะได้เป็นแนวทางนะครับไม่มากก็น้อย อ่ะเพื่อไม่เป็นการไม่เสียเวลาเราก็ไปชม วิธีการแล้วก็ ลองพ่นในนาข้าวจริงๆเลยนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องยนต์2จังหวะนะครับ ต้องเติมน้ำมันเบนซิน ผสมกับน้ำมัน 2T นะครับ หรือว่าออโต้ลูป จากนั้นก็ เป็น ตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องก็เป็นตรงนี้เป็นคาบูเป็นลูกลอยนะครับตัวนี้เป็น แบบชนิดลูกลอย ส่วนตัวปั๊มนี้ น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับไม่น่าจะเป็นทองเหลืองเท่าที่ดูนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวก็ มาดู สวิตช์ต่างๆและอุปกรณ์ต่างๆในการใช้แล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นถังน้ำมันนะครับถังน้ำมัน สำหรับเติมน้ำมันนะครับ นี่ก็เป็นสายน้ำมันลงมาหาคาร์บูเรเตอร์ตรงนี้ครับคาร์บูเรเตอร์ตรงนี้ก็ มีโช้ค เปิดปิดนะครับ แล้วก็ที่ดึงสตาร์ทเหมือนกันกับ เครื่องตัดหญ้านะครับ ตรงนี้ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น คันเร่งแล้วก็สวิตช์ปิดเครื่องนะครับดับเครื่องปิดเครื่อง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ตัวปรับแรงน้ำนะครับ High Low นะครับต่างๆนี่ ปรับแรงดันของน้ำ ส่วนพลาสติกดำๆนี้ก็ เป็นตัวกรองอากาศนะฮะตรงนี้ ส่วนตรงนี้ ก็เป็น หัวเทียนนะครับหัวเทียนอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นโช้คนะครับ โช้ค เปิดปิดโช้คตรงนี้ ส่วนตัวนี้เป็นหัวฉีดนะครับ หัวฉีดเป็นสาย อย่างนี้ครับสายเหมือน สายถักครับสายผ้าถักอย่างนี้ ที่หมุน หาความ กระจายความฟุ้งต่างๆตรงนี้นะครับนี่ เป็นท่อรูหัวฉีด นี่ มัน โทษทีไม่โฟกัสนะครับแป๊บนึง นี่ครับ หัวฉีดทองเหลืองนะครับนี่ ตรงนี้ก็เป็นที่หมุนฉีดนะครับที่หมุนฉีดเวลาเราเดินฉีดก็สายนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนฝาถังนะครับ ถังนี้ก็ จุได้ ประมาณ26 ลิตรนะครับตัวนี้ ประมาณ26 ลิตรนะครับ อันนี้บรรจุน้ำไปเรียบร้อยเต็มๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ตรงเปิดน้ำออกนะครับเอาออก เผื่อเราใส่น้ำเกินหรือว่าน้ำมันเหลืออย่างเงี้ยแล้วก็ออกเครื่องนะครับตรงนี้ มาฝั่งทางนี้ก็คือเป็นที่ห้อยสายสะพายนะครับนี่ สายสะพายสองเส้นมี ฟองน้ำ กันตรงข้างหลังด้วยนะครับนี่ แผ่นฟองน้ำสีดำนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยว เราไปลองสตาร์ทกันเลยนะครับแล้วก็ทำการฉีดพ่นกันเลยนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการสตาร์ทนะครับ ผมจะแนะนำก็คือ เปิดคันเร่งขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับ เนี่ยคันเร่งปกติอยู่งี้ เปิดเอาไว้ประมาณหนึ่งนะ แล้วก็ ตรงนี้ เปิดโช้คนะครับ แล้วก็เช็คน้ำมันด้านล่างครับ เช็คน้ำมันดูนี่มันจะมี ตัวกดน้ำมันด้านล่างครับ ตรงคาร์บูเรเตอร์ครับเช็คน้ำมันว่าน้ำมันลงไหมมันไหลไหมลองดูเช็คเห็นไหม น้ำมันมานะครับน้ำมันมาแล้วเช็คแล้ว จากนั้นก็ พร้อมสตาร์ทได้เลยครับ มาดึงสตาร์ทครับ ต่อไปก็ดึงสตาร์ทครับ สตาร์ทแล้ว ต่อไปก็เป็นการปุ่มดับเครื่องนะครับปุ่มปิดเครื่องเราจะเป็นตรงนี้ครับสีแดงครับกดลงไปตรงนี้ครับ นี่ครับกดลงไป ตรงนี้เป็นปุ่มดับเครื่องนะครับ ปุ่มสีแดงนะครับสวิตช์ดับเครื่อง โอเคนี่ก็คือขั้นตอนการสตาร์ท การดับเครื่องนะครับ ต่อไปก็เป็นการเดินฉีดพ่นในนาข้าวจริงๆนะครับเดี๋ยวเราดูวันนี้นะครับว่านี่มันดูด้วยว่ามันเหลืองๆน้ำไม่มีเลยนะตอนนี้ น้ำไม่มีน้ำแห้งเลยนะตรงนี้ อยู่ในป่าไม่มีน้ำ ก็จะมาเป็นฉีดให้อาหารทางใบแทนทางดินนะครับเพราะว่ามันไม่มีน้ำนะครับเราก็จะมารอติดตามดูว่าหลังจากที่ฉีดแล้ว มันจะสวยขึ้นกว่านี้บ้างไหมนะครับผม โอเค เราไปฉีดพ่นกันได้เลยนะครับผม
ในวิธีการพ่นนะคะ ก็ พ่นให้มันก็จะเป็นละอองนะคะ ก็แล้วแต่เราจะปรับระดับนะคะ เราเอาระดับประมาณนี้ แล้วก็พ่นประมาณนี้นะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับคนเดินช้าเดินเร็วนะคะ อันนี้นาที่จะฉีดนี้ก็ประมาณ2 ไร่กว่าค่ะ ไม่มีน้ำเลย
ครับสำหรับภารกิจในการพ่นอาหารทางใบให้ข้าววันนี้ ก็ สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ต้องมาคอยดูว่าข้าวที่ฉีดไป จะเขียวจะสวยงามขึ้นบ้างไหมนะครับ อาจจะทั่วถึงบ้างไม่ทั่วถึงบ้างนะครับก็ฉีดไปเพราะลมมันแรงค่อนข้างแรงนะครับแล้ววันนี้แดดก็ไม่ค่อยมีด้วยนะครับ ซึ่งอาหารทางใบต้องการแดดในการ ดูดกินของข้าวนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นดูนะครับว่า มันจะ สวยกว่าเดิมไหมกว่านี้ไหมนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ